ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำ
เหยียบโดนสายไม้ไฟเลยช็อต
คืนนี้คืนเพ็ญพระจันทร์ลอยเด่นอยู่บนนภาเดือนสิบสองน้ำนองไหลบ่าเราร่วมศรัทธามาลอยกระทง
ลอยลอยไปหัวใจจงได้ดังใจประสงค์บุญกุศลนั้นจงเสริมส่งลอยกระทงแล้วคงโชคดีลอยกระทงแล้วคงโชคดี
คืนนี้หนุ่มสาวเห็นเดือนสกาวหน้าชมทวีเพลินสุขสมพิรมเต็มที่สนุกเปรมปรีเมื่อมารำวง
รำรำไปหัวใจจงได้ดังใจประสงค์บุญปางหลังนั้นจงเสริมส่งลอยกระทงแล้วคงโชคดีลอยกระทงแล้วคงโชคดี
คืนนี้คืนเพ็ญพระจันทร์ลอยเด่นอยู่บนนภาเดือนสิบสองน้ำนองไหลบ่าเราร่วมศรัทธามาลอยกระทง
ลอยลอยไปหัวใจจงได้ดังใจประสงค์บุญกุศลนั้นจงเสริมส่งลอยกระทงแล้วคงโชคดีลอยกระทงแล้วคงโชคดี
อ๋อนี่ท่านผู้ใหญ่สุรัตน์มาแล้ว
อ่าผู้ใหญ่บ้านนะคะ
อ่าผู้ใหญ่สุรัตน์
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าค่ะ
ครับผม ครับผู้ใหญ่สุรัตน์
อ่ามาลัยยังได้อยู่ค่ะมาลัยยังได้อยู่นะคะ
ครับผมอ่า ให้เป็นแบงก์ก็ได้เป็นมาลัยก็ได้เป็นสตอก็เอาฮะ <laughs> อ่าเป็นสตอเป็นเนื้อหมูสักกิโลอะไรก็รับทั้งหมดเลยครับนะหมูบ้างหมากบ้าง
ค่ะยังได้อยู่นะคะสำหรับมาลัยน้ำใจค่ะนะคะ
อ่ารับได้รับได้นะครับ มาลัยน้ำใจนะครับนะ
ต้องขอบพระคุณนะคะสำหรับมาลัยที่หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะคะไม่ขาดสายค่ะ
ท่านท่านสทสำเนาสุขแดงให้คนเดียวท่านสท ให้คนเดียวนะ <laughs> เอาให้ทุกคนให้ทุกคนนะครับ ครับ ปันใจนะ เดี๋ยวมีคะแนนปันใจไหมครับ
เสียดายน่าจะมีรางวัลปันใจ